เมื่อเรานึกขึ้นได้เราต้องขอบคุณอัลลอฮ์ต้องสุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาเราะซูลิฮิลกะรีม มุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัลลอฮุมะฟักกินาฟิดดีนวะอัลลิมนาตตะวีล ร็อบบิชเราะห์ลีซัดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สุขสวัสดีความเมตตาปราณีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับพี่น้อง ผู้มีอีมานมีศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักและเคารพทุกท่าน วันนี้ เป็นวันหนึ่งนะครับซึ่งที่เราสามารถที่จะตื่นขึ้นมาและมองเห็น นะครับ แสงสว่าง ได้นะครับ แล้วก็ ลุกขึ้นมาแปรงฟันนะครับแล้วก็ล้างหน้า แล้วก็ออกไปกิน อาหารต่างๆนานาอย่างอร่อยอร่อย แล้วก็สามารถที่จะเดินไปทั่วไปทั้งหมดได้ เหล่านี้ถามว่า เราเนี่ยสามารถที่จะทำได้ สามารถจะทำได้เองไหม นะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำได้เองแน่นอนนะครับ คนหรือว่าพวกเราเนี่ยถ้าสามารถทำได้เองก็คงไม่มีใครซึ่งที่นอนติดเตียงไม่มีใครที่จะตาบอดนะครับแล้วก็ไม่มีใครที่จะ หูหนวกแล้วก็ไม่มีใครที่กินอะไรไม่ได้นะกินนิดหน่อยๆก็ กินไม่อิ่มกินไม่เข้ากินไม่ได้ถือว่า หมายถึงว่าแน่นไปในท้องทั้งหมด นั่นก็หมายความว่า เราเนี่ย นะครับความสุขต่างๆที่เราทำได้เรามองเห็นเราได้ยินเราเดินได้เรารับประทานอาหารได้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเนียมัตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่ให้ ซึ่งมันมีมากมายเหลือเกินจนกระทั่ง เรา ไม่ได้สนใจและเราก็ลืมไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนียมัตต่างๆนะครับที่อัลลอฮฺตะอาลาให้มาเนี่ยมันมากมายอัลลอฮฺตะอาลาจึงบอกว่าวะอินตะอุดดูนิอ์มะตัลลอฮิลาตุฮซูฮา ถ้าท่านจะนับเนียมัตต่างๆที่อัลลอฮ์ให้เนี่ยไม่สามารถจะนับได้หรอก นะ นักวิชาการบอกไม่ว่าจะเสียฮะตอนฟีบะเดนิกะเรื่องสุขภาพที่แข็งแรงนะครับคนที่แข็งแรงคนที่สามารถวิ่งไปได้สามารถที่จะเดินได้นะสามารถที่จะยกโน่นนี่ได้เนี่ยก็จะลืมเนี่ยมัดอันนี้ไป แต่ถ้าวันใดเขา ขาหักวันใดที่เขาลุกไม่ได้ เขาก็จะเพิ่งจะนึกได้ว่าโอ้ มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มันเป็นเนี่ยมัดเป็นความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากเลยเกิด และอีกอย่างหนึ่งนะครับบอกว่าอัมนนฟีวะตอนินความปลอดภัยในประเทศชาติก็เหมือนกันนะครับเราอยู่ในประเทศในเมืองซึ่งที่มีแต่ความปลอดภัยก็เป็นเนี้ยมัดต่ออัลลอฮ์ของอัลลอฮ์ที่ให้เรา ลองคิดดูนะครับปาเลสไตน์เด็กๆตายกันไปเยอะ หลบไม่มีอะไรจะกินนะครับหลบอยู่ในบ้านไม่มีอะไรจะกินไม่มีน้ำจะดื่ม แถมเดี๋ยวมีระเบิดมาตกใส่ และพวกเขาเหล่านั้นก็ ร้องห่มร้องไห้หนีวิ่งหนีน้ำตา หลั่งรินออกมาน้ำตาแทนที่จะล้างหน้าเขาไม่มีน้ำจะมาล้างหน้ามีแต่ฝุ่นเต็มไปหมดมีแต่เลือดที่เปื้อนใบหน้าของเขา นะครับกับพี่น้องของเราที่อยู่ปาเลสไตน์ เห็นไหมครับคำว่าวะอัมนนฟีวะตอนินความปลอดภัยในประเทศเราอยู่ในประเทศนี้เมืองนี้เรามีความสุขเราปลอดภัย ทั้งที่ข้างๆบ้านของเราก็ยิงกันนะครับรบกัน นะครับ ชนกลุ่มน้อยรบกับเจ้าของประเทศเหล่านี้มากมายนะครับ มันก็เป็นเนี้ยมัดอีกอย่างที่เราจะต้อง นึกถึงความโปรดปรานของอัลลอฮ์ ที่บอกว่าอินตะอุดดูฮะวะอินตะอุดดูเนียมะตัลลอฮ์ลาตุฮซูฮาถ้าท่านนับถึงเนี้ยมัดแล้วนับไม่ได้ เห็นไหมครับเมื่อเรานึกขึ้นได้เราต้องขอบคุณอัลลอฮ์ต้องสุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะกิซาอุนวะฮาวาอุนไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่มีใส่ นะครับบางคนไม่มีเสื้อผ้าจะใส่ วะฮาวาอุนอากาศนะครับบางคนไม่มี บางคนเนี่ยนะครับอากาศก็ไม่บริสุทธิ์นะครับ แต่ว่าเราเนี่ยมีอากาศที่บริสุทธิ์นะครับมีอากาศ แล้วก็วามาอนมีน้ำอีกมีน้ำประปาใช้นะครับบางคนเนี่ย ถ้าเป็นดินแดนที่แห้งแล้งเนี่ยจะต้องเอา ปี๊บเนี่ยไปหาบน้ำไปตักน้ำจากก้นบ่อขึ้นมานะครับแล้วก็เอาไปล้างแล้วก็เอาไปกิน เอาสารส้มนี่แขว่งนะครับจนกระทั่งน้ำใสจึงเอาไปใช้ได้ นักวิชาการท่านมุฮัดดิษจึงบอกว่าลาได้กันดุนยาวะอันตามาตัชอุร นะครับท่านมีดุนยาทั้งใบให้ว่ากันง่ายๆมีโลกทั้งใบในมือของท่าน แต่ว่าอันตามาตัชอุรแต่ท่านไม่รู้สึกอะไรเลย นะครับตัมลิกุลฮายาตะวะอันตะลาตะลัมท่านปกครองสิ่งต่างๆนานาโดยเฉพาะอย่างยิ่งชีวิตที่อัลลอฮ์ให้มาเนี่ยแต่ท่านไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่สนใจ นะครับอินดะกะไอนานิวะลิซานนะครับท่านมีสองตาที่มองเห็น วะลิซานุนวะชะฟะตานมีปากมีลิ้น นะครับ วยาดานิวะริจลานมีสองมือและก็มีสองเท้า แต่ว่าเรามักจะลืมไปนะครับพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพวันนี้เรามานำเรื่องเหล่านี้มาพูดคุยกันนะครับมารำลึกกันว่าเรามีสิ่งต่างๆมากมาย นะครับเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย การที่มีไฟฟ้ามีน้ำประปาใช้เนี่ยนะครับ มันเป็นเราะห์มัตเป็นเนียมัตจากอัลลอฮ์ บางที่บางบ้านบางเมืองนะครับ ไฟตกไฟดับ1วันเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งไปดับตอนกลางคืนด้วยแล้วนะครับ นอนไม่ได้นะครับธรรมดาเคยนอนห้องแอร์ ติดแอร์มีพัดลมนะครับพอไฟดับ ร้อนอยู่ไม่ได้นะครับวิ่งออกมาจะอาบน้ำพอดีน้ำประปาตัดไปอีก วิ่งวุ่นวายไปหมดร้องกันลั่นไปหมดนะครับตะโกนส่งเสียงลั่นไปหมดนะครับว่าโอ้ยทำไมมันลำบากขนาดนี้ แต่เราไม่รู้เลยเนี่ยเราไม่คิดว่าโอ้ไอ้ที่มันมีอยู่นะอัลลอฮ์ให้ทำไมเราไม่ขอบคุณที่มันมีอยู่นะอัลลอฮ์ให้มากมายทำไมเราไม่สุญูดต่ออัลลอฮ์ ที่มันมีอยู่มากมาย เราะห์มัตเนี่ยมัตที่อัลลอฮ์ให้กับเรามันมากมายทำไมเราไม่สุญูดต่ออัลลอฮ์ทำไมเราไม่ละหมาดห้าเวลาเรานี่มันเป็นคนยังไงหนอนะ ที่เนี่ยมัตที่อัลลอฮ์ให้มามากมายแล้วแต่ว่าเราไม่ ได้สุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยแม้กระทั่งวันละห้าเวลาก็ไม่ได้ทำ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพนะครับวันนี้มาคุ้นคิดกันว่า เนี่ยมัตอัลลอฮ์ตะอาลาให้มากมายเพราะฉะนั้น แค่ไม่ต้องมองออกไปข้างนอกให้มองตัวเอง อัลลอฮ์ตะอาลาจึงบอกว่านะครับ วะฟีอัมฟุซิกุมอัฟลาตุบซิรูนในตัวของท่านท่านไม่ได้พิจารณาหรือ และนักวิชาการนักมุฮัดดิษจึงบอกฟักกิรวะชกุร จงคิดสิและจงขอบคุณนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทุกสิ่งทุกอย่างมากับเรามากมายนะ อย่าเป็นบุคคลซึ่งที่อัลลอฮฺบอกว่ายะอาริฟูนะนิอ์มะตัลลอฮ์ซุมมะยังกุรูฮา รู้จักเนียมัตของอัลลอฮ์ทั้งหมดแหละแต่ปฏิเสธนะอย่าให้เป็นคนแบบนั้น สุดท้ายนี้ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้เราเป็นบุคคลที่รำลึกถึงบุญคุณของพระองค์อัลลอฮ์แล้วก็ได้มีโอกาสสุญูดต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์ให้ทุกสิ่งทุกอย่างละหมาดแค่ละหมาดห้าเวลาทำไมเราทำไม่ได้ แค่ละหมาดแค่ห้าเวลาทำไมเราทำไม่ได้เรามันเป็นคนยังไงมันเป็นคนที่ไม่สำนึกบุญคุณคนเลยหรืออีกในหนึ่งไม่สำนึกบุญคุณอัลลอฮ์เลยหรือ และเมื่อเราละหมาดเป็นไงครับ อัลลอฮ์ไม่ใช่ว่าหยุดแค่นั้นอัลลอฮ์เตรียมสวรรค์ไว้ให้กับคนละหมาดอีกอัลลอฮฺอักบัรจะมีใครใจดีกับเราอย่างนี้นอกจากอัลลอฮ์ไหม ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมาบำเรอกับเรานะครับ แล้วพอเราขอบคุณอัลลอฮ์ด้วยการสุญูดอัลลอฮ์อัลลอฮ์จัดรางวัลให้อีก นะครับนี่คือความยิ่งใหญ่นะครับของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สุดท้ายนี้ขอให้ อัลลอฮ์ตะอาลาฮิดายะห์ให้จิตใจของเราเป็นจิตใจที่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ เป็นจิตใจที่สำนึกถึงบุญคุณของอัลลอฮ์ตลอดแล้วก็เป็นจิตใจที่รักและใฝ่หาในการที่จะสุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างน้อยให้ได้วันละ5เวลาวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์